สี่ธันวาหกหกจ้า ณ ขณะนี้อากาศติดลบสิบหกนะคะ ที่บ้านสวนของเราค่ะ สวัสดีจ้า พาเข้าครัวอีกแล้วจ้า วันนี้จะทำต้มยำขาหมูใส่เห็ดนางรมที่เราไปเก็บมาตอนฤดูร้อนนะคะ ต้มยำหรือว่าต้มแซ่บนั่นเองค่ะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ วัตถุดิบต่างๆ เตรียมเอาไว้แล้ว เรามาเข้าครัวไปพร้อมๆกันเลยจ้า ตั้งน้ำจ้า เกลือค่ะ ซัน มะขามเปียก แทมมาริน ราบาเบอร์ บอนเปรี้ยว ข่าค่ะ ตะไคร้ แทมมา ตะไคร้ ซิทูนแกรส เดือดแล้วใส่หมูค่ะ ขาหมูชนิดนี้เขาจะออกเค็มนิดๆนะคะ ชูรสค่ะ น้ำปลาสักนิดนึง หอมๆ แบ่งใบมะกรูดลงไปหน่อย ไว้ใส่ที่หลังด้วยนะคะ ใส่เห็ดค่ะ เห็ดออกจากตู้แช่นะคะ อูทรอน หมูสลิงหรือว่าเห็ดนางรมนั่นเอง เปรี้ยวนำเลยจ้าพี่น้อง นี่ระบาเบอร์หรือว่าบอนเปรี้ยวเขาจะเป็นเส้นคล้ายๆบอนแบบนี้นะคะ นี่ขนาดเขายังไม่เละเต็มที่นะ รสเปรี้ยวยังได้แล้วค่ะ อันนี้หอมถึงบอกว่า ถ้าใครมีก็คือตัดแล้วก็เก็บเอาไว้ในช่องฟรีซเลยค่ะ แทนมะนาวมะขามส้มปล่อยส้มพอหมอด ได้ได้หมดเลยจ้ะ ค่ะ จากนี้เราก็จะใส่นี่นะคะ มะเขือเทศใบมะกรูด พริกจินดาค่ะ หัวหอม แล้วก็หอมใหญ่นะคะ เดือดแล้วใส่น้ำตาลค่ะ น้ำตาลนิดหน่อยเนาะ หอมจังชิมสักนิดนึงค่ะ โอ้โห อร่อยมาก รสเปรี้ยว ได้แล้วแต่มะขามยัง ไม่เละหมดเลยค่ะ เราให้เดือดดีๆอีกนิดนึง เตาอันนี้เขาก็จะประมาณเนี้ย จริงๆน้ำเนี่ยเราต้มสุก ไว้ทุกครั้งเลยนะคะ ในการที่จะทำน้ำซุปจ้ะ รสชาติได้แล้วนี่นะคะพริกป่นเลยค่ะ เพราะว่าคุณแลมโบ้ไม่ทานนะคะ สีเขาก็จะจี๊ดจ๊าดขึ้นมาอีกจ้ะ นี่คือต้มแซ่บนะน้อง ต้นหอมผักชีอะไรก็ว่ากันไปนะ ตอนจัดใส่ชามค่ะ ต้มแซ่บหรือต้มยำเราสามารถราดกับขนมจีนได้นะคะ ทีนี้เราจะปล่อยพริกแห้งลงไปเลยค่ะ พริกแห้ง คั่วให้หอมๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ คือต้มแซ่บ ปิดไฟเลยค่ะ โอ้ย มันต้องแซ่บแน่นอน เพราะมันชื่อต้มแซ่บนะคะ ปิดไฟแล้ว ปิดไฟแล้ว ว้าวว้าวว้าว ต้นหอมผักชีค่ะ มีผักแพรวด้วยนะคะ ต้มแซ่บใส่ได้เลยค่ะ ผักแพรวนะคะ เสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟจ้า ต้มแซ่บของเรานะคะ ใส่ ผักแพรวลงไปด้วยนะคะ จะได้หอมๆนะคะ โอ้โห สดแล้วค่ะ เปรี้ยวนำนะคะ พี่น้องค่ะ รสชาติจี๊ดจ๊าดเลยทีเดียว ค่ะ สดลงคอดีค่ะ เพราะว่าช่วงนี้อากาศมันหนาวนะคะ แล้วก็เพิ่มคอลลาเจนให้กับร่างกายค่ะ ร่างกายจะได้อบอุ่นนะคะ นี่มะนาวยั่วๆกันเลยจ้ะ มาจ้ะพี่น้องจ๋ามาทานข้าวด้วยกันจ้า สดต้มยำต้มแซ่บแซ่บๆกัน อืม อ่าหนังหมูหนังหมู อืม ค่ะจ้า ขาหมูแล้วก็ผักแพรวโอ้ย นึ่งข้าวเหนียวไว้แบบว่าแข็งเลยเพราะว่าครัวละ ครัวไทยห้องตรงนี้มันจะเย็นจ้ะ หอมไม่ได้เอาเข้าไปไว้ในด้านในจกไม่ได้เลย <laughs> วันนี้ก็เลยขอเปลี่ยนเป็นข้าวสวยจ้ะ อืม มะเขือเทศ เห็ดนางรมของเราแอบจามแอบไอจ้ะ โอ้โหได้ทั้งหนังได้ทั้งขา ทำทำกับข้าวเสร็จแล้วหอมก็ไปอาบน้ำอาบท่าก่อนนะคะ นั่งทานแบบสบายๆ อืม พริกจ้ะ เราคั่วเข้าไฟอ่อนๆนะ ให้เม็ดด้านในเขาออกดำๆมันจะหอมจากพริกแห้งถ้าเราคั่วแบบไม่สุกมันจะเผ็ดมากจ้ะ อืมผักแพรวผักแพรว ยอดงามมาก บนบ้านจ้ะ คุณลัมโบพูดกับลูกๆ แซ่บ
ข่าตะไคร้ใบมะกรูดเคี้ยวหมดเลยนะคะหอมมาก ชอบจัง นี่จัดให้ดูแบบใกล้ๆชามเลยค่ะ จะได้มองเห็นความจี๊ดจ๊าด <laughs> อืม เจอข่ากับผักแพรวด้วยอู้สุดยอดสุดยอดนี่ แกซื้อขาหมูมาทีสี่ขาจ้ะ แล้วก็ ขานั้นก็ <coughs> แบ่งสามแบ่งสี่จ้ะ เอาเข้าช่องฟิตนะคะ เวลาเราจะทานแล้วก็จะได้เอาออกมาเฉพาะ <coughs> ในการทำแต่ละครั้งค่ะ ถ้าเราเอาออกมาละลายน้ำแข็งแล้วเราไม่เอาเข้าตู้แช่อีกนะคะ จะต้องถนอมเป็นอาหารสำเร็จไว้จ้ะ อืม เปรี้ยวจี๊ดจ๊าดนี่ขนาดยังมองเห็นเนื้อมะขามอยู่นะพี่น้อง เห็ดจะเห็ด อืม อืมสุดยอดจริงๆ ค่ะ สมุนไพรไทยพี่น้อง ทานแล้วเหงื่อตก สุดยอด อืม อืม โอ้ย ไม่เผ็ดไม่เปรี้ยวไม่แซ่บมันก็ไม่สะใจพี่น้อง สุดยอด เผ็ดจ้ะ ตบได้ยกกันเลย มันจะ <coughs> หายเผ็ดจ้ะพี่น้อง บลูเบอร์รี่ บลูแบร์ อ้ายสุดยอดสุดยอด
จ้าอิ่มแล้วจ้าเดี๋ยวขอลาคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวไปดูนางฟังเพลงกับคุณแลมโบ้ก่อนค่ะอากาศเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงทุกท่านนะคะ จ้าโชคดีมีความสุขค่ะเอาไว้พบกันในคลิปถัดไปนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ สี่ธันวาหกหกจ้าณขณะนี้อากาศติดลบสิบหกนะคะที่บ้านสวนของเราค่ะ